ทริงสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดูถ้วยร้อนชาบู น้ำดำกันนะคะ ร้อนเองไม่ต้องต้ม ไม่ต้องเวฟไม่ต้องเติมน้ำร้อน เดี๋ยวแกะกันค่ะ เราจะเอาส้อมแล้วกัน เอือ ไม่เอา จะดูเหนียวๆนิดนึง อันนี้กินได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ไว้ เปิดจ้ะ ครั้งแรกเพราะหิวมาก ในนี้ก็จะมี เอาเราอุตส่าห์เตรียมช้อนส้อมมาไม่รู้ว่าเขามีนะคะทุกคน อันนี้อะไรอะน้ำดำใส่แกะนะคะ นี่เป็นจะมีมาม่า แล้วก็ถุงทำความร้อน นี่มาม่ามาค่ะแกะกัน อึ๊บมีอะไรไม่รู้ดำๆคนน่าจะเป็นพวกเครื่องเคี้ยวกระเด็น แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ ใส่น้ำดำๆน่าจะเป็นชาบู ใส่ลงไปปึ๊บมือก็จะเลอะนิดนึงปิปรีแล้วก็เรามีไข่นะคะ ตอกไปค่ะว้าวนี่นะคะ ไข่ไก่ ใส่ผักนะคะ เด็ดเลยค่ะ เด็ด พอแล้วมันเยอะไปถ้วยมันเล็ก แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าๆเข้าไปนะคะ ล้นแน่ว่าล้นแน่ แล้วก็เติมน้ำค่อยดี อุ้ยหลุด เพื่อที่เราจะใส่ถ้วยร้อนถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะคะคือแอนจะได้กินเมื่อไหร่นะอาทันชิคือนี่นะคะ ถุงขาวฟิลนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็อู้ร้อนไม่ใช่ ยังไม่ร้อน เธอปิดฝานะคะอุ้ยทุกคนอุ้ยดูค่ะ ควันออกอุ้ยน่ากลัว เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะสุกไหม รอ 5-10 นาทีนะคะ หลังจากเทเสร็จ วิธีก็จะอยู่ด้านนี้เลย เนี่ยค่ะ ของเขา ควันออกอะ ไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่า มันต้องเอาอะไรมาบังให้เห็นนะคะ ไม่เห็นอะ ดูดิ อยากให้เห็นมากเลยว่าควันออก เห็นแล้วนี่ไง นี่ไง เนี่ย นี่ ดูนะคะ ควันอะ ว้าย ร้อนมือ นี่ไงควัน ว้าว รอแป๊บนึงนะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน สุกแล้วทุกคน เรามาเปิดกันนะคะ เปิดกันได้เลย <gasps> โอ้ my god น้ำหยดเลยค่ะ นี่ โอ้ ไข่มันสุกด้วยอะ ทุกคน ดูสิ เย้ ทุกคนค่ะ ช้อนเขามีให้นะคะ แต่มันไม่สะดวกนะคะ เราก็กิน อยู่บ้านเนาะ เราก็กิน ร้อน ไม่ได้เป่า อันนี้คือรสชาติของชาบูน้ำดำ เขาใช้ตะเกียบนะ ใช้ส้อม ร้อน ก็โอเค น้ำดำนะคะ ไม่เผ็ด อร่อยมาก นี่ค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ยังร้อนอยู่อุ่นๆ งั้นเดี๋ยวยังไงมิวจะขอตัวไปกินชาบูน้ำดำก่อนนะคะ หรือถ้าใครที่สนใจว่าไปหาซื้อได้ที่ไหน มันมีใน Shopee ค่ะ 3 ถ้วย 100 เนาะ หรือว่าใครอยากจะให้มิวทำคลิปอะไร แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มิวก็ขอลาไปก่อน เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย